สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พบกับช่อง KK Channel ตอนนี้เราก็จะอยู่ในเกมชื่อเกมเลยนะ วิวาห์ใบสั่งตาย เกมเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเกมแนวปริศนาที่แฝงความน่ากลัวของผีไปด้วย ดูจีดูน้องแมวจีน่ารักมากเลยอะ เราเข้าเกมกันดีกว่านะ คือเราเล่นไปถึงไอ้บทที่มันไปถึงร้านขายของแล้วค่ะทุกคน เอาละว่าแต่นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะข้ามไปเลย แต่เพื่อเปิดประตู อันนี้เขาบอกว่าแปลกจังเมื่อกี้เสียงคนเต็มเลย ตอนนี้คนหายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เราสามารถดูคำแนะนำได้นะ โมฉีแอบซ่อนสิ่งของในภาชนะ ดังนั้นสิ่งของสำคัญจึงมักถูกวางในตะกร้าไม้ไผ่ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของลานบ้านโอเค อันนี้เขาแนะนำเรานะคะ ตะกร้าไม้ไผ่ได้อะไรเนี่ยกรรไกรแล้วก็เอากรรไกรมาเปิดประตูฮะเอ้าเมื่อกี้กดผิด แล้วไงต่อ เชิญบ่าวสาวเข้าพิธี ไม่เหมือนอะพิธีกรหนึ่งคำนับฟ้าดินทำไมพิธีกรหน้าตาแบบ เราก็คำนับ สองคำนับพ่อแม่ ชีวิต อ้าวทำไมพอคำนับครั้งที่สองแล้วพ่อแม่หายอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมแค่แป๊บเดียวฉากก็เปลี่ยน เออเดี๋ยวนะ <laughs> เออ เนาะอันนี้คือชิวๆมาก เราต้องหาอะไรมาเช็ดกระจก สามคำนับกันและกัน เฮ้ย โอ้ตกใจ ตกใจทำไมวะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ โมชิ โมชิคุณอยู่ที่ไหน แขกก็ไม่อยู่ แล้วมือถือทำไมไม่มีสัญญาณ โห เราก็บีบแขนเนาะ เจ็บจัง ทำไมไม่ เออเดี๋ยวนะ เจ็บจัง ไม่ใช่ภาพลวงตาอำเล่นเหรอ หรือว่า ไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้แหละ แล้วเขาให้เราทำอะไรต่อเออแดกไปละ อาหารบนโต๊ะนี่เป็นกระดาษหมดเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เอออ่านไม่ออกคิดว่าฉันอ่านภาษาจีนออกเหรอ วันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้คือเราเราเคยไขแล้วนะ แต่ว่าเราจะมารหัสไม่ได้ไพ่นกกระจอกพวกนี้เหมือนจงใจวางไว้ที่นี่นะอ๋อ เป็นไอ้ขีดขีดนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ เอิ่ม เอ้า เราก็ได้กุญแจมานะคะทุกคน นี่อะไร เอาอะไร อุ๊ย เอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> ไฟกระดาษเหรอ เอ่อ ไปห้องนี้ได้นะทุกคน <gasps> คนกระดาษอีกแล้ว เราเอาคนกระดาษออก อ๋อ เราต้องมีตังค์ให้เขานะคะ เราไม่มีตังค์ค่ะ เอ้ย มีแป้ง แล้วไงต่อ อันนี้มีอะไรบ้าง กุญแจเหรอ ต่อยกับฉันไหม ช่างหัวมัน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เอ๊ะ ไม่ขีดไฟเหรอ รอบๆนี้ไม่มีอะไรเลย พ่อแม่อะ ทำอะไรไม่ได้ เอ่อ หรือจะเป็น เอ้า เราได้เทียน อ๋อ อันนี้ต้องการผีเสื้อ เรา ตอนแรกเราหาผีเสื้อจากไหนนะ อืม อุ๊ย เอื้อก ทำไมแกวางผีเสื้อไว้ซะสูงจัง เราต้องหากุญแจ อันนี้คืออะไร หืม คืออันนี้เขาให้ประกอบแบงค์ นาย จะประกอบยังไงอะ นี่ไง มันก็จะวางให้เลย จิ๊บ เอ่อ เอ๊ะ ได้เหรอ ไม่ใช่อัน แล้วก็ โดนด่าอีกอะ แล้วก็อัน เอ๊ะ ใช่เหรอ เอาออกแป๊บ แล้วก็ต้องการอันนี้ แล้วก็ต้อง เอ่อ เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันเรียงยังไงวะ อันนี้ก่อนใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง อะจิ๊บ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อ๋อ ถูกเฉย แล้วก็อันนี้ แล้วเราก็จะได้แบงค์ แล้วเราก็จะ เอา แล้วเราก็จะเอาแบงค์ไปให้เด็ก อ่างเปาอยู่ไหนอะลูก เดี๋ยวนะ เราออกไปนอกบ้านยังไงนะ เป็นคนความจำดี เราต้องการผีเสื้อ ไม่ฉันต้องถามว่าโกออกไปนอกบ้านยังไงอะ นี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีเหรอ โอเค เอ่ม นี่แค่บทแรกนะเนี่ย ดิฉันจะเล่นยังไง เราต้องการแค่อั่งเปานะ ดูคำแนะนำไหม เราเล่น เราลืมวิธีเล่นไปละ อืม อืม มัวละ เรา ไม่คือเมื่อกี้เหมือนออกลานบ้านได้อยู่อะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ออก เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว คืออัน อันนี้ลิ้นชักชัดเดียวมันเป็นไปได้ยังไง หรือว่าเราต้องเอาตังค์ไปเผา โง่เราต้อง เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว นี่ไง แล้วเราก็จะใช้ไอ้นี่จูด เออ แล้วเราก็จะใช้อันนี้ เอา เอิ่ม นาย ไม่ได้ช่วยเลย เอ้ย เดี๋ยว หมอมันคือรหัส อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราต้อง เมื่อกี้กูทำอะไรอะ เอ้า เงียว ฮะ What the เออ แดกเป็นเด้ เอ้ย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเรามานะ เราขอไปบันทึก โอเค ทุกคนกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะมาดูรหัสกัน เลขแรก เดี๋ยวเราหาก่อน อ้าว หลุด เดี๋ยวเราหาก่อน อันขีดขีดเงี้ยเหรอ เอ้ย อันนี้เลขห้า รหัสคือห้า ไอ เอิ่ม สอง แล้วก็ อันนี้ดูไม่ออกว่าเลขอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็น แล้วดูเลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง ว่าเลขเจ็ดอะ ส่วน อันนี้เผื่อไม่รู้นะ มันมีสมุดอยู่บนโต๊ะกินข้าวอะ เราไปหามา อันนี้คือ เอ๊ะ อันนี้คือหนึ่ง อันนี้ ไอ้ที่มีสองขานี่ เออ มันคืออะไรอะ สาม แล้วก็อันนี้เก้า โอเค ออกกัน ผิดอัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง เอาไปหมดแล้วสถิติตัง อันนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ไม่ได้ดูคำแนะนำนะ เราไปไขรหัสมา เขียนตั้งนาน หนึ่ง สอง สาม อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค เปิดไม่ได้
ក្រៅណាเด้อได้โยอ้อย
เราก็จะเอาตังค์ใส่ซองอั่งเปาแล้วเราก็จะได้ซองอั่งเปา แล้วเราก็เอาก็โอ๊ย แล้วก็เอาอั่งเปาไปให้เด็กช่วยไปให้พ้นๆหน่อย เฮีย หายไปไหนแล้วเป็นไปได้ยังไงหรือว่าจะเป็น จะเป็นผีหรือคนฉันไม่กลัวทั้งนั้นอะเอาโมชิขึ้นมาเอา อ๋อแล้วเราก็จะมีกุญแจแล้วเราก็จะเปิดประตูแล้วเฮียผีหลอกเอิ่ม เดอเดอเอ้ยมันนี่ กำอะ โอ้ เดอเดอเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ยมีมีกุญแจด้วยอ๋อเอากุญแจมาไขประตูห้องใช่ปะ เฮ้ยมันเปิดได้ กรรไกรเหรอ เอามาตัดไอ้นี่ปะ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มันเป็นผ้าใช่ไหม เออ ปิดปิด เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ เราเอากรรไกรไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย หรือว่าจะเอาไปตัด ตัดอะไรไม่ได้เลย เราต้องการเศษผ้านะ แล้ว แต่เนี่ย เราจะไปหาคำใบ้จากไหน หรือว่า หรือหรือว่า ขอโทษครับ เราทำอะไรเจ้าสาวไม่ได้เลย แล้วเจ้าสาวก็ทำอะไรเราไม่ได้เช่นกัน ของที่ได้มาเค็มมากเลย เราตัดไอ้นี่ไม่ได้อ่ะคือเราต้อง คนมีความพยายามค่อนข้างสูง ฮะ ไม่คือรหัสที่เราต้องหาคืออันนี้อ่ะแล้วเราจะหาจัง จำรหัสครั้งที่แล้วได้ไหมวะ ถ้าเราจะเอารหัสไอ้เนี่ยเราต้องแบบหากระดาษมาเช็ดหน้าศพ กดอะไรไม่ได้เลย กดคูกระดาษได้ไหม เงี้ยว อืม เราจะต้อง กดมั่วแล้วกัน มันได้ก็ได้นะไม่ได้ก็ไม่ต้องเดา เออเฮียตกใจหมดเราก็จะเอิ่มแบบ เอาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมา คือหลังจากที่ไปสืบดูมา ไม่ได้ว่าสืบหรอกเหมือนไปดูเฉลยมามากกว่า เราสามารถใช้ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย ตัดได้ คือจำไม่ได้ไงก็นึกเกือบย้อนสมองอยู่ตั้งนานอ่ะ แล้วเราก็จะเอาไอ้ผ้าเนี่ย เงียบเราก็จะเอาผ้าไปเช็ดนะคะอุ๊ยได้เฉลยมาเอ้ยเดี๋ยวทำไมแม่หันหลังอะ เออเดี๋ยวเออเออเดี๋ยว ฮะ อ๋ออันนี้อันนี้เฉลย มาเดี๋ยวขอขอเนี้ยจดใส่สมุดแป๊บหนึ่ง อาจจะนานหน่อยแต่ก็ ดูเขาจด ดูซะว่าเขาจดยังไง นี่มือโปรเขาจดกัน จดแบบโอ้โหลายมือ อย่าว่าแต่ผีเลยกูก็อ่านไม่ออกคนเขียนยังอ่านไม่ออกเลย คนอ่านจะอ่านออกได้ยังไง เรางงว่าอักษรนี้มันหมายถึงอะไรแต่ดา คือแล้วมันบอกของคู่ไม่ทิ้งกันใช่ไหมเราไปตัดเขาทำไม อันแรกก็คืออันที่มันเป็นแบบไอเนี้ย เออนี่เจอละ อันที่สองก็คือไอ อันที่สองก็คืออันแรกอะแหละ เนี่ย เนี่ยอันนี้ อันที่สามอันนี้จะมีขีดเหมือนเลขห้าข้างบน เหมือนกูเห็นแล้วนะ ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ แล้วมันก็จะมีสองสองขีดอะ อันนี้เหรอ <laughs> เหมือนอยู่เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายมันจะมีขีดตัด ถูกแหละ เราก็ได้ไม้แล้วเราก็จะเอาไม้ไปสอยดาวทุย อุ้ย <laughs> ตกใจหมด ตกใจผีอะผีออกมา เราก็จะเอาไปแขวนนะเก็บ แล้วเราก็จะเอาไปเก็บ ต่อยกูไหมเรา แล้วเราทำอะไรต่ออะ ทำอะไรไม่ได้เลยเราอุ๊ยเหี้ยไปผิดทาง อ๋อเราต้องหาอะไรมาจ่อใช่ปะ แหมนาย เอิ่มไปดูปลา คือเราตกใจไอ้วิญญาณเลย แล้วเราจะไปหาอุปกรณ์มาจะ อืมสติสติ หรือว่าเราจะเอาไปสอยดาวได้สอยดาว เออ เราต้องหาอะไรไปเจาะลูกโป่งอะ แล้วเราก็ไปสอยหน้าเจ้าสาวฮะ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวเอา วัด เราต้องเอาไปยิงลูกโป่ง ลูกโป่งก็จะแตก แล้วเราก็เก็บ ได้มาแล้ว เราจะรีบเล่นเลยนะ เพราะว่าเวลามันนู่นไปนู่นละ เท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วตอนนี้เวลา โอ้สิบห้านาทีแล้ว เราก็ได้กำไรมาแล้วนะ กำไลนี้เป็นสมบัติของแม่ผม ตอนเธอยังมีชีวิตอยู่ มักจะบอกกับผมว่ากำไลนี้เป็นของขวัญที่ผมมอบให้กับเจ้าสาวในวันแต่งงาน แม่ยังบอกอีกว่ากำไลนี้จะปัดเป่าวิญญาณร้ายและป้องกันเราจากความโชคร้าย โอเค ทุกครั้งที่เห็นกำไลนี้ โมชิจะพูดติดตลกเสมอ เธอบอกว่าแม่ในอนาคตของเธอได้เตรียมกุญแจมือไว้ให้ตั้งแต่ ที่เธอยังไม่เกิดแล้ว เพื่อล็อกตัว ฮะ เพื่อล็อกตัวเธอให้อยู่ ในตระกูลอะไรเนี่ยทำไมงองูกับไอตัวหนิง ไอตัวหนิงมันสลับกันวะ หนิงตลอดชีวิต ทำไมต้องให้เราไปหยิบกำไลตอนนี้ด้วยนะ รีบไปถามเธอเลยดีกว่า ไปไงอะเพื่อน เออแดกไปละ แล้วแบบแบบแบบ ประตูปิดเปิดแล้วโมชิน่าจะรออยู่ข้างใน <gasps> โมชิ อ่ะหวัดดีโมลี เอ้ยอ๋ออ๋อเออใช่โมชิ เอ๊ะเดี๋ยวโมชิทำไมมีสองคนล่ะ เสียงไม่เหมือน เสียงไม่เหมือนผู้ชาย คนนี้ไม่ใช่ฉัน อย่าเข้ามาใกล้เธอ คนนี้ไม่ใช่ฉัน อย่าเข้ามาใกล้เธอนะ เสียงดูตอแหลมากอีดอก ไม่ไม่มีใครพูดเลยสิอ้าวหาย อ๋ออันนี้ตัวจริง อ๋อ โอ้สติ เธออยู่ด้านหลังคุณโมชิระวังนะ บายบาย เจอกันใหม่ชาติหน้า โมชิไปนู่นละ อ่า จบบทที่หนึ่ง เอาเป็นว่าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ สภาพคือแต่ละอย่างคือแบบ อืม อย่างน้อยก็ดีกว่าครั้งที่แล้วที่ว่าไม่ใช้เหรียญเลยอะนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็เลื่อนผ่านไปได้เลยค่ะ ตามสบายเลย ถ้าอยากดูบทต่อไปก็พิมพ์บอกในเม้นต์ได้เลยนะคะ แต่ว่าทำบทต่อไปแน่นอนค่ะ บทที่สอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย